นั่งตามสบายนะ วันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์เป็นวันที่สิบสี่ กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ช่วงเวลาที่เรารักษาใจให้สงบ ความสงบของเราเราก็สามารถใช้ได้กระทั่ง การ ใช้อารมณ์สงบโดยไม่คิดก็ได้ หรือว่าใช้อารมณ์สงบแบบคิดก็ได้นะ แต่พวกเราส่วนใหญ่ก็สงบเพราะการคิด เพราะถ้าไม่คิดก็หลับ หรือคิดก็ยังหลับ เพราะเขาคิดให้เราฟังเราก็เลยหลับง่ายใช่ไหมล่ะ ถ้าคิดเองมันก็หลับยากหน่อยนะ แต่นี่ก็เป็นช่วงเวลาศึกษา เพราะการปฏิบัติเธอต้องไปลงมือปฏิบัติกันเองนะ ที่ไหนก็ได้ที่บ้านที่ทำงานของเธอก็กลับไปทำเอานะ แต่เวลานี้ก็เป็นการศึกษาเพื่อให้ใจของเรา อยู่ในสภาพพร้อม ที่จะ รู้เอาไว้ ว่าเวลาที่พระพุทธเจ้าทรงได้แสดงพระธรรมเทศนาโปรด แล้วบุคคลทั้งหลายฟังและได้บรรลุมรรคบรรลุผลเนี่ย จิตใจของท่านเหล่านั้นคือผู้ที่มีความพร้อมแล้วที่จะรับเอาความดีไปได้ นั่นเรื่องของบุญจึงเป็นเรื่องสำคัญไหมเอาสำคัญ เวลาเราเจริญกรรมฐานเราก็ต้องอ้างผลของความดีที่เราสะสมมา แล้วก็นึกถึงพระพุทธเจ้าทรงเป็นประธานนะเพราะว่าบุญที่มีกำลังใหญ่คือบุญที่เราได้กระทำต่อในพระพุทธศาสนาของพระองค์ และบุญที่เราปรารภว่าเรากระทำเพื่อการบูชา คุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เนี่ย บุญเหล่านี้มีกำลังหนักมาก เหมือนอย่างที่เธอทั้งหลาย ก็ได้สะสมบุญเหล่านี้มา มากต่อมาก ก็เนื่องจากการที่เราเห็นพระคุณของพระพุทธเจ้า เป็นสำคัญ เวลาเราจะนั่งจิตเจริญสมาธิหรือว่าทำใจให้สงบในคราวใดเธอก็อ้างถึงกุศลผลของบุญของเธอขึ้นมานะ เออว่าแต่การก่อนก็ดีในภพน้อยภพใหญ่ก็ดี จนถึงปัจจุบันนี้ชาตินี้นะที่เราตั้งใจว่า จะเป็นชาติสุดท้ายในการที่จะเวียนว่ายตายเกิดจะไม่มีกับเราต่อแล้ว เราก็อ้างถึงพระบารมีของพระพุทธเจ้า แล้วก็ถึงนึกถึงว่า ความดีที่เราได้สะสมไว้ในบวรพระพุทธศาสนาด้วยศรัทธาแท้เนี่ย มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยมีมากต่อมาก ขอให้ผลของบุญกุศลทั้งหมดเนี่ยจงมาช่วยประคับประคองจิตใจของเรา ให้ตั้งมั่นอยู่ในความปรารถนาเช่นว่าเราปรารถนาอารมณ์ใจเราอยากสงบ ไม่มีความคิดฟุ้งซ่านมากวนใจเรานะ หรือว่าเราเมื่อเราจิตเราสงบดีแล้วขอเราจึงเกิดปัญญาญาณเป็นเครื่องรู้แจ้งเห็นจริงได้ เยี่ยงพระอริยสาวกทั้งหลาย อันนี้เธอต้องปรารภตั้งความปรารถนานะเขาเรียกว่าตั้งสัจจยาธิฐานอันต้องมีก่อน ดูตัวอย่างเมื่อสมัยองค์เสด็จพระชินวรบรมศาสดาเมื่อครั้งที่พระองค์ใกล้จะบรรลุอภิเศษสัมมาสัมโพธิญาณเห็นไหมล่ะ ก็จะมีเหล่าพญามารเข้ามาประจนนะพระองค์ใช่ไหม เราถึงจะไม่มีหมู่มารที่ยกมาเป็นกองทัพมาคอยขัดขวางการนั่งเจริญสมาธิจิตของเราก็ขนาดนั้นคงไม่มีหรอกนะเพราะเราคงไม่มีวาสนาขนาดนั้นที่เขาจะต้องยกมาทั้งกองทัพใช่ไหมล่ะ แค่เข้ามาคนเดียวเราก็จะแย่อยู่แล้ว คนเดียวเราก็แย่แล้วใช่ไหมล่ะไม่ต้องมาทั้งกองทัพหรอกนะ แต่ก็มีสิ่งเหล่านี้มาคอยกวนใจเราได้ เพราะว่าอกุศลกรรมมี อย่างหนึ่ง อย่างที่สองคือ ผู้ที่ไม่พึงปรารถนาให้เธอหลุดพ้นจากความเวียนว่ายตายเกิดมี เพราะบางทีเขาอาจจะหวงแหนเธอเอาไว้ เอาไว้เจอกันชาติหน้า ฉันยังไม่อยากให้เธอไปชาตินี้ใช่ไหมล่ะเพราะชาตินี้ฉันไม่มีโอกาสได้เจอเธอแต่ชาติหน้าฉันจะเกิด เธอต้องไปเกิดร่วมกับฉันก่อนสิ ถ้ามีอาการเหล่านี้เข้ามาคิดกับเธอเขาก็ต้องมาฝังเธอบ้าง ใช่ไหมล่ะไม่ยอมให้เธอไปง่ายๆแล้วถ้าไปแล้วชาติหน้าแล้วฉันจะเกิดแล้วจะไปเจอใครล่ะ อย่างนี้เป็นต้นนะแต่ก็ต้องอ้างถึงกุศลผลความดีของเธอตั้งไว้ ระลึกนึกถึงพระบารมีของพระพุทธเจ้าเป็นใหญ่นะ เมื่อครั้งสมัยพระองค์พระองค์ก็ตั้งสัจจยาธิฐานเหมือนกัน ที่เหล่าพญามารกำลังจะคิดประทุษร้ายพระองค์ใช่ไหมล่ะ พระองค์ก็อ้างถึง บุญกุศลที่พระองค์ได้กระทำมาตั้งแต่อดีตชาติ และให้บุญเหล่านี้ที่ท่านได้ทำลงไปเนี่ยมี ท่านที่เป็นสักขีพยาน พอท่านประกาศสักขีพยานขึ้นมา ท่านก็บันดาล บุญกุศลที่ปรากฏมากมายเนี่ยหลั่งไหลออกมาเหมือนกับน้ำที่ไหลมาจากมวยผมเนี่ยนะ ทำให้เหล่าพญามารทั้งหลายก็ไม่สามารถจะต่อต้านกระแสของบุญที่พระพุทธเจ้ากระทำมาได้ เขาก็ล่นถอยไป หลังจากนั้นพระองค์ก็ตัดสินใจนั่ง โดยไม่คิดจะลังเลกับชีวิตของพระองค์อีกต่อไปเลยขึ้นชื่อว่าเลือดเนื้อจะเหือดแห้งไปก็ตามทีใช่ไหม แม้ร่างกายอินทรีย์จะพังไปถ้าหากว่าพระองค์ยังไม่สามารถบรรลุอภิเศษสัมมาสัมโพธิญาณได้พระองค์จะไม่ยอมลุกจากที่นั่ง แต่เธอจะต้องตัดสินใจอย่างพระองค์ไหม อย่าทำเลยนะฉันเคยทำมาแล้ว มันไม่ใช่กำลังใจที่เราจะทำเสมอพระองค์นะ อย่างเราก็แค่นั่งเดี๋ยวฉันก็ลุกแล้ว นั่งเดี๋ยวฉันก็ล้มตัวนอนแล้วขอฉันนั่งเดี๋ยวเดียวได้ไหม เอ้ยไม่เอามากนะ แต่เราก็นั่งด้วยจิตใจของเรานึกถึงพระพุทธเจ้าแล้วก็อ้างสัจจยาธิฐานของเราไว้เป็นที่ตั้ง หลังจากนั้นเธอก็ปรารภว่าผลของความดีที่เราสะสมมาทั้งหมดเนี่ยบัดนี้เราหวังผลทั้งหมดเพื่อต้องการสิ้นการเวียนว่ายตายเกิด เราไม่ต้องการหวังผลเพื่อจะไปเกิดต่อนะ เอาบุญความดีที่เราสะสมบุญบารมีใน เขตของพระพุทธศาสนาเนี่ยนะแล้วก็มาเป็นกำลังปกป้องคุ้มครองจิตใจของเราไว้ หลังจากนั้นเธอก็แผ่เมตตาว่าหากผู้ใดก็ตามที่มีทุกข์ จงยินดีในผลความดีที่เราทำมาเถิดเพื่อความทุกข์ของเธอได้สิ้นไป หากท่านผู้ใดผู้มีความสุขและต้องการความสุขยิ่งยิ่งขึ้น ก็ขอให้มายินดีในกุศลบุญญาราศีที่เราทำมา ไม่ว่าท่านผู้นั้นจะเป็นญาติของเราก็ดีไม่ใช่ญาติของเราก็ดี จะเป็นเจ้ากรรมนายเวรก็ตามทีขอให้ท่านมายินดีและก็โมทนานะ เเราไม่เป็นศัตรูซึ่งกันและกันนะ นับแต่บัดนี้เป็นต้นไป พอเราตั้งสัจจยาธิฐานจบ อ้างผลของบุญที่เราสะสมมา มีกำลังเราก็จะเกิดความโปร่ง ใจเราเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่า มันนั่งก็มารู้สึก มีอาการของร่างกายเนี่ยบีบคั้นให้ใจเรารู้สึกหนัก เวลาเรานั่งนะมันก็จะไม่รู้สึกหนักเลย มันจะโปร่งๆสบายๆ เธอให้สังเกตตรงนี้เอาไว้นะ มันจะมีอารมณ์โปร่ง และตัวเธอจะรู้สึกเบาๆนั่งก็ ถึงจะเจ็บปวดบ้างรู้สึกได้ว่ามันมีปวดเมื่อยแต่ว่ามันจะเบาใจเธอ อันนี้บุญรักษาเธอนะ จะเป็นอย่างนี้ พอบุญรักษาใจของเราไม่ให้ถูกสิ่งอื่นใดเข้ามาขัดขวางความสงบของจิตนะ เธอก็นึกถึงพระรูปพระโฉมขององค์เสด็จพระธรรมสามิตร คือนึกถึงพระพุทธเจ้า ถ้าหากว่าอารมณ์ในขณะปัจจุบันตอนนั้นเรายังไม่อยากคิดอะไรนะ เราก็จับลมหายใจเข้าออก แล้วก็นึกนึกถึงภาพพระพุทธเจ้าแล้วภาวนาพุทธเข้าโธออกของเราไปก็ได้ หรือบทใดบทหนึ่งที่เธอคล่องตัวเธอก็ภาวนาของเธอไป นี่เมื่อเรายังไม่มีอารมณ์อยากคิดนะแล้วก็บริกรรมภาวนาไปก่อน แต่ถ้าช่วงเวลานั้นอารมณ์ในปัจจุบันมันอยากจะคุ้นคิดนะ เธอก็เริ่มคิดถึง ความตั้งใจของเธอ ว่าเธอไม่อยากกลับมาเกิดเพราะเราเห็นอะไรจึงไม่อยากกลับมาเกิดทำไมคนอื่นเขาจึงปรารภว่าอยากเกิด ทำไมคนอื่นเขายังชอบที่จะมีสิ่งนั้นอยากจะมีสิ่งนี้ ทำไมเขาจึงคิดอย่างนี้ล่ะ และทำไมเรากลับเห็นตรงกันข้ามกับเขาอะ ใจเรามีอะไรเป็นเหตุทำให้ความคิดเหล่านี้จึงเกิดขึ้นกับเรา เธอเคยถามใจเธอไหมล่ะ แล้วก็ถามตัวของเราอย่างนี้จิตมันก็ต้องตอบ ว่าที่เราไม่อยากจะกลับมาเวียนว่ายตายเกิดหรือว่ามีความคิดเห็นอย่างคนอื่นที่ยังดิ้นรนหาความสุขก็เพราะว่า มันเป็นความสุขที่ไม่สามารถช่วยเราไม่แก่ มันเป็นความสุขที่ไม่สามารถช่วยยับยั้งความเจ็บป่วยไข้ไม่สบายของเราไม่ได้ มันเป็นความสุขที่เราจะดิ้นรนมันยังไงก็ตามมันช่วยให้เราไม่ ไม่ต้องมาเจอเรื่องที่เราสูญเสียพลัดพรากมันก็ขัดขวางสิ่งนี้ไม่เกิดกับเราไม่ได้ แม้กระทั่งความตาย มันยังไม่สามารถจะปิดกั้นไม่ให้เราไม่ตายเลย ถือว่ามีความสุขอะไรที่คนในโลกมนุษย์ ที่เขาพยายามดิ้นรนหากันเนี่ย มันจะมาทำให้สิ่งต่างๆที่เราปรารภขึ้นมามันไม่เกิดขึ้นมีไหม นี่เรายังไม่เถียงเขาเลยนะว่าเป็นทุกข์นะ เรามองแบบเขาอะ เออเนี่ยความสุขอ่ะเขาบอกว่าความสุขเราก็ลองเชื่อว่าเป็นสุขกันแล้วกัน แต่ว่าความสุขที่เขาได้มามันช่วยเขาไม่แก่ไหมไม่เจ็บป่วยไข้ไม่สบายไหมเขาไม่ต้องมาตายไหมไม่ต้องสูญเสียพลัดพรากไหม ไม่ต้องมาเจอวิบากกรรมอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันช่วยยับยั้งได้ไหม และถ้ามันไม่สามารถไปปกป้องอะไรได้เลยความสุขของเขามันก็เปล่าประโยชน์ต่อการดิ้นรนที่จะไปหามันมาไหม เราก็เหนื่อยเปล่าสิวะ เราคิดในใจนะเหนื่อย มันเหนื่อยอย่างนี้แล้วก็ไม่คุ้มนะ ถ้าเราเหนื่อยไปในทางที่พระพุทธเจ้าสอนให้เราทำความดีความสุขของเราที่เกิดจากการปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าความสุขอย่างเนี้ย มันช่วยเราไม่ต้องแก่ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องตายได้ไหมวะ เอ้ย เราก็ลองถามใจเถอะที่ว่ามันได้ไหม จิตเราก็ต้องตอบว่าก็คนต้องมากมายที่ได้ทำตามพระพุทธเจ้าไม่ต้องกลับมาเกิดต้องเยอะ ไม่ต้องใครหลวงพ่อ หลวงพ่อก็ไม่กลับมาเกิด เพราะท่านทำตามพระพุทธเจ้าสอนทุกอย่าง ท่านก็ไม่ต้องกลับมาแก่ไม่ต้องกลับมาเจ็บมาป่วยไข้ไม่สบายเหมือนครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ไม่ต้องมาเจอวิบากกรรมมากมายคอยริดรอนให้ท่านต้องเดือดร้อนไม่ต้องเจอคนที่มากกว่าด้วยกิเลสตัณหา คอยลุกลานให้ท่านต้องมีแต่ความวุ่นวาย ไม่ต้องมาเจออะไรอีกมากมายจนกระทั่งการบีบคั้นถึงให้ร่างกายต้องพังไป เรื่องราวเหล่านี้เป็นอันว่าหลวงพ่อไม่กลับมาเจอแล้ว เพราะท่านเดินตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างจริงจังใช่ไหมล่ะเอออันนี้เราก็ไม่สงสัย พอเราไม่สงสัยเราก็คิดว่าเราตัดสินใจปฏิบัติตามคำแนะนำที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยตามที่หลวงพ่อท่านได้ทำแล้วแล้วก็ได้ผล และท่านก็มาสอนเราอีกให้เราทราบถึงผลของการปฏิบัติและข้อปฏิบัติที่ทำให้เราพ้นได้ เราไม่ลังเลละตอนนี้นะใจเราไม่ลังเลสงสัยเราก็เริ่มเลย ครูบาอาจารย์สอนเราว่ายังไงวะ เราก็เริ่มเลยหนึ่งสองสามแล้วก็ว่าเราไปนะค่อยๆขัดเกลา ระดับกำลังใจของเราว่ากำลังใจของเราในเบื้องต้นเนี่ยที่ยังไม่เด็ดขาดแน่วแน่เนี่ยนะ เรายังมีภาระเรายังมีเรื่องราวต่างๆเนี่ยหลวงพ่อก็สอนว่าเอาแค่นี้ก่อนนั้นนึกถึงความตายได้ไหมล่ะ เชื่อไหมว่าเราเกิดมาแล้วต้องตายและความตายไม่มีนิมิตไม่มีเครื่องหมายเนี่ยแกเชื่อไหมเอ้ได้ที่ว่าตายเดี๋ยวนี้แกเชื่อไหมมันเป็นไปได้ อย่างเงี้ยเราก็คุยกับใจเรา พอคุยกับใจเราอย่างนั้นใจเรามันก็ต้องตอบมาตามที่มันได้เรียนรู้มาใช่ไหมล่ะเอ้ยมันเป็นไปได้ความตายไม่มีนิมิตเครื่องหมายอันนี้จริงว่าเราเห็นคนต้องมากมายตายไปเนี่ยไม่มีใครบอกเราก่อนว่าฉันจะตายนะ มันน้อยนักที่เขาจะบอกได้ว่าเขาจะตายเมื่อไหร่ อย่างที่เราเห็นแน่ๆตามที่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำบอกมาก็คือหลวงปู่ปาน หลวงปู่ปานวัดบางนมโคเนี่ย ก่อนที่ท่านจะมรณภาพท่านบอกลูกศิษย์ล่วงหน้าเลยสามปี ว่าอีกสามปีข้างหน้าท่านจะตายแล้วตายวันตายเมื่อไหร่ตายเวลาไหนท่านก็บอกเสร็จเลยใช่ไหมล่ะและจริงๆเขาก็ตายวันนั้นแล้วก็เวลาก็ตรงเป๊ะหกโมงเย็นปั๊บ ชีพจรทุกอย่างดับ แล้วท่านก็ เข้าถึงซึ่งสวรรค์ชั้นดุสิตเลย แต่น้อยนักที่ใครจะมีวาสนากำลังใจอย่างหลวงปู่ปานนะที่สามารถอย่างรู้ในความเป็นความตายได้อย่างแม่นยำขนาดนั้นแหละ เราเราที่เรามองทุกคนก็ไม่มีใครรู้ได้เลยแสดงว่านิมิตที่จะบอกให้คนปกติทราบไม่มี เราเองก็อยู่ในขอบข่ายนั้นเหมือนกันว่า เราเป็นคนปกติซึ่งไม่มีทางที่จะมีนิมิตบอกเราได้เลยว่าเราจะตายวันไหนเมื่อไหร่ ทีนี้เธอเชื่อไหมล่ะเอาเราเริ่มเชื่อว่าเอ้ยมันจริงนะเว้ยจะตายเมื่อไหร่เราไม่ทราบกันนะ แต่ว่าตายเดี๋ยวนี้เป็นไปได้ไหมล่ะเอาเราก็เลยบอกเฮ้ยมันเป็นไปได้ เพราะว่าความไม่แน่นอนเนี่ยมันมีให้เราได้เห็นตลอด เอาไม่ต้องไกลความที่เราพอเห็นก็แค่เอาเข้าลมหายใจเข้าออกเอา นี่เดี๋ยวเราจะสัมผัสเห็นได้นะว่าลมมันเข้าลมมันออกอย่างเงี้ยถ้าเกิดมันไม่เข้ามันก็เหมือนคนตายอะนะไม่มีลมเข้าแล้ว หรือว่าไม่ออกก็เหมือนคนตายที่ลมไม่ออกแล้ว ความตายก็เกิดขึ้นกับเราได้ทุกเวลามาทุกเวลาเพราะลมมันไม่ได้เข้าตลอด มันเข้าเดี๋ยวเดียวออกปั๊บเข้าปั๊บมันออกเข้าปั๊บมันออกอย่างเงี้ยแสดงมันตายได้ทุกขณะจิตที่ลมหายใจกำลังเคลื่อนเข้าเคลื่อนออก เพราะมันมีเหตุผลบ้าง ก็เรียกเราไม่ได้เชื่อแบบฟังปุ๊บก็เชื่อปุ๊บนะ มีเหตุผลพอให้เราจิตของเรามันเชื่อว่าเออมันเป็นอย่างนี้ ที่ว่าตายเดี๋ยวนี้ก็เพราะมันเป็นอย่างนี้แหละ ไอ้ร่างกายที่มันสามารถทำให้เราจากมันได้เดี๋ยวนี้ เราจะ กลัว หรือเราอยากจะให้มันอยู่อีกไหมล่ะ เราคิดว่ามันมีความจำเป็นที่จะอยู่ในร่างกายนี้อีกกี่วันกี่เดือนกี่ปีเธออยากจะใช้มันไหม ถ้าหากเธอจะใช้มันเธอจะใช้มันไปเพื่ออะไร เออเราก็ต้องถามนะถามว่าเองจะใช้มันไปเพื่ออะไร เอาข้าให้เองอีกสิบปีเอาสมมติอย่างเงี้ยเองจะใช้มันไปทำอะไร และทุกวันในระหว่างสิบปีเนี่ย แกแก่มากกว่านี้นะ และโรคภัยไข้เจ็บแกก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าจะเกิดอะไรกับแกนะ เออแกจะเดินได้หรือไม่ได้พูดได้ไม่ได้ได้ยินหรือไม่ได้ยินนี่ยังไม่รู้เลยนะว่าจะเกิดอะไรในช่วงเวลาที่เหลืออีกสิบปีเนี่ย และในเวลาสิบปีนี้แกจะทำอะไร เราก็ถามใจเราแกจะอยู่ทำอะไร แต่คิดว่า เรายังอยากทำความดีอยากตอบแทนพระพุทธศาสนาเรายังทำไม่ได้เต็มที่เลยชาติสุดท้ายเราคิดว่าจะอาศัยร่างกายทั้งหมดเนี่ยเพื่อจะตอบแทนคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ อ้าวอย่างนั้นข้าไม่ว่าอ่า ระวังงั้นนะเอ็งอยู่ก็ได้ไม่ว่าแต่เองต้องตั้งใจทำจริงๆนะ ไม่ใช่เอาแต่กินเอาแต่นอนแบบนี้ไม่ได้นะ จิตใจเองต้องคอยจดจ่อนึกว่าเองต้องการจะช่วยพระศาสนาวันคืนล่วงไปเองไม่ทำไม่ได้นะถ้าเองไม่ทำเนี่ยเองผิดคำพูดกับข้านะ คือไอ้การคุยกับใจเราเนี่ยไม่ใช่มันไม่มีประโยชน์นะทุกคน แล้วไม่ใช่เรื่องเพ้อเจ้อ เพราะการพูดตอบพูดตอบอย่างเนี้ยมันคือการบ่งบอกถึงว่าเรากำลังจะสอบสวนทบทวนในสิ่งที่เป็นความตั้งใจของเราว่าเราแน่วแน่ขนาดไหน แม้ในสมัยพุทธกาลก็ยังมีพระภิกษุผู้ได้บวชในพระศาสนา แล้วถามใจตัวเองว่าแล้วจะอยู่ทำไม ไม่เห็นจะมีอะไรเลยเป็นพระบวชในพระศาสนาวันๆก็ได้จะทำกิจแค่นี้ วนไปวนมาวนมาวนไปน่าเบื่อหน่ายสึกดีกว่าเอาท่านก็สึกสึกก็ไปก็ไป ไปอยู่กับคนไปหางานทำไปไอ้นั่นไอ้นี่ดิ้นรนต่อสู้กับคนไปถึงจะได้ไปตามใจอยากจะไปแต่ว่าต้องดิ้นรน ต้องหาทรัพย์ต้องหาอาหารแต่ตอนบวชไม่ต้องนี่ ถึงเวลาคุณก็ถือบาตรหนึ่งใบแล้วก็เที่ยวเดินบิณฑบาตไปโปรดเขาด้วยจิตใจในบริสุทธิ์ถือวินัยให้ให้หนักแน่นนะแล้วก็ออกโปรดสัตว์ไปก็ได้อาหารมามื้อหนึ่งก็ประทังชีวิตได้สบายไหมล่ะไม่ต้องเหนื่อยมากพอไปเหนื่อยทางโลกเข้าใจก็ถามใจตัวเองว่าเออไม่ไหววะ อย่างนี้ไม่ไหวเหนื่อย ลำบากบวชดีกว่าเอากลับไปบวชใหม่ ท่านก็กลับไปบวชใหม่พอบวชได้ไม่นานก็เบื่ออีก เพราะว่าบวชแล้วก็เซ็ง ไม่ได้ทำอะไรมาก วิทวัดวัดปฏิบัติก็วนไปวนมาอยู่เท่านั้นแหละแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรก็สึกอีกก็บวชแล้วก็สึกสึกแล้วก็บวชบวชแล้วก็สึกอย่างนี้ตั้งเจ็ดวาระ สุดท้ายท่านก็มาถามใจตัวเองว่านี่จิตเจ้าเอ๋ย เจ้าคิดอะไร ทำไมเจ้าเดี๋ยวเบื่อเดี๋ยวอยากเดี๋ยวเบื่อเดี๋ยวอยาก พอท่านได้คำตอบ ในใจของท่านอย่างหมดสงสัยว่าไอ้ที่เราเบื่อก็เพราะว่าเรายังหาความสุขจากการเป็นสมณะไม่ได้ ไอ้ที่เราอยากก็เพราะว่าเรายังเห็นความสุขที่อยู่ในโลกโลกยังมีอยู่ ท่านก็เลยพิจารณาไข้ควรว่าทั้งหมดเพราะมีร่างกายเป็นตัวสำคัญ เพราะถ้าร่างกายไม่มีซะแล้วเนี่ยความวุ่นวายแบบนี้ก็จะไม่เกิดกับท่านต่อไป พอพิจารณาตามที่พระพุทธเจ้าตรัสแสดงเอาไว้จิตไม่ลังเลสงสัยท่านก็เลยจบกิจเป็นพระอรหันต์ นี่เรื่องถามใจตัวเองเท่านั้นนะ ยังเป็นพระอรหันต์ได้เลย นั่นแหละ ในการปฏิบัติมันมีอยู่หลายทาง ถ้าทางนี้มันถูกอัธยาศัยเราเพื่อเราเป็นข้อชอบชอบคุยกับตัวเอง ชอบคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่อง คือเขาไม่รู้เรื่องว่าเราคุยอะไร และเราก็ไม่รู้ว่าจะไปคุยอะไรกับเขานะเราก็หันมาคุยกับตัวเอง นี่ไอ้การคุยกับตัวเองเนี่ยมันไม่มีเรื่องอะไรน่าคุยมันต้องคุยแบบนี้ ถ้าคุยถามคุยตอบในลักษณะของการที่เราจะชอบอะไรไม่ชอบอะไรแล้วทำไมจึงคิดอย่างนี้ทำไมคนอื่นเขาคิดอย่างนั้นเราทำไมไม่ทำอย่างเขาบ้างล่ะ อย่างนี้นะเราก็จะได้อะไรได้ความมั่นอกมั่นใจในกับการตัดสินใจของเราว่าไอ้ที่เราคิดเดินทางตามเนี่ยเราคิดถูกแล้ว มันจะมั่นใจ ใครเคยเป็นลักษณะแบบนี้บ้างไหมล่ะชอบคุยกับตัวเองอ่ะ ในการคุยกับตัวเองก็เป็นกรรมฐานกองหนึ่งนะ แต่อย่าคุยเพ้อเองนะไม่ได้นะ เออโอ้ยกูเป็นอรหันต์แล้วไม่ได้นะไปเป็นพระอริยะขั้นนั้นขั้นนี้แล้วอันนี้ไม่ได้นะ อันนี้มันคุยตัวเองเนี่ยมันเหมาเกินไปใช่ไหมล่ะ คุยกับเราหมายความเราหาข้อผิดพลาดของใจเรา หาว่าเราไม่มั่นคงต่อพระรัตนตรัยยังไงเราเป็นคนทำไมจึงเดี๋ยวเอาสวยเดี๋ยวไม่เอาสวยเดี๋ยวชอบสวยเดี๋ยวไม่ชอบสวยเดี๋ยวชอบกินเดี๋ยวไม่อยากกิน ก็ถามตัวเราไอ้ตอนไม่อยากกินกูกูขี้เกียจ ไอ้ตอนอยากจะกินเกิดขยันขึ้นมาเลยอยากกินอยากกินนั่นอยากกินนี่อยากไปซื้อนู่นอยากไปดูเอาไอ้นี่มาเป็นของกินของใช้ เพราะมันขยันใช่ไหมล่ะไอ้ตอนมันอารมณ์ขี้เกียจขึ้นมาไม่อยากสวยแล้วเหนื่อย ไม่อยากไปกินแล้วเหนื่อย มันต้องออกไปเดินทางหากินใช่ไหมไม่อยากกินอยู่ง่ายๆกินง่ายๆมันจะไปแต่งตัวแล้วมากมาย มันก็กลับกันไปกลับกันมาอย่างนี้ เราก็ต้องมาคิดว่าเอ๊ะจิตเรานี่เดี๋ยวชอบสงบเดี๋ยวชอบไปดิ้นรนอยู่กับทางโลกเขาเดี๋ยวไม่ชอบสวยกลับเห็นร่างกายน่ารังเกียจไปเดี๋ยวก็ ไอ้นู่นดีช่วยให้ผิวขาวไอ้นู่นดีช่วยให้ผิวใสไอ้นู่นดีทำให้ดูงามตางามใจขึ้นมาเยอะแยะอ้าว มันผุบผุบโผล่อย่างนี้เอ๊ะใจเราเป็นยังไงล่ะ ทำยังขึ้นบันไดขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงขึ้นขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างนั้นแหละไม่เข้าบ้านสักที เอาไงก็เอาสักอย่างดีไหม เออ นั้นการคุยกับใจตัวเองเนี่ยดีนะ เออ การปฏิบัติแบบนี้ไม่ต้องใช้อะไรมาก ใช้ความตั้งใจที่เราทำอย่างนี้ถนัดอย่างนี้แล้วก็ทำเราไป มรรคผลมันก็เกิดได้นะถ้าเรารู้จักที่จะเอาเรื่องที่ถามใจตัวเองมาเป็นเหตุ พอเข้าใจไหมล่ะไม่ยากนะเอ้ยไม่ยากก็แค่นี้แหละ